สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูแหล่งเรียนรู้ของตำบลบ้านฟ้ากันนะคะ ป้ายที่หนึ่งหน้าทางเข้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องวิถีป่าต้นน้ำ ป้ายถัดไปก็จะเป็นเรื่องบ้านหลวงห่วงป่าค่ะ ส่วนข้างๆกันก็จะมีต้นยางพาราและการกรีดยางให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ ต่อมาด้านบนก็จะพบเรื่องศาสตร์พระราชาและเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ เช่นโคกหนองนา การถมดิน และการจัดการดินน้ำ ซึ่งเป็นแนวทางที่ช่วยให้ชุมชนดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงและยั่งยืนค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการค้าขายของตำบลบ้านฟ้าค่ะ รวมไปถึงการค้าขายน้ำผึ้งค่ะ ชาวบ้านเก็บน้ำผึ้งจากธรรมชาติ ช่วยอนุรักษ์ป่าไปพร้อมกับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ถัดไปก็จะเป็นผ้าทอของบ้านป่าตั้งค่ะ เป็นการทอผ้าพื้นเมือง ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ลวดลายสวย แล้วก็ช่วยสร้างอาชีพให้คนในชุมชนอีกค่ะ ถัดมาก็จะพบผ้าพื้นเมืองค่ะ มีลวดลายสวยงาม และข้างๆก็จะมีรูปประคบสมุนไพรค่ะ มีทั้งผักออร์แกนิก สะอาด ปลอดสารพิษ ไม่มีอันตรายค่ะ และนี่คือการเพาะเห็ดของชาวบ้านนาวีค่ะ ชาวบ้านรวมกลุ่มกันเพาะเห็ดเป็นรายได้เสริม มีทั้งมะขามแช่อิ่ม หรือจะเป็นขนมที่ทำมาจากกล้วยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติและหลากหลายแบบค่ะ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ผักกาดดอง เป็นการแปรรูปผลผลิตในชุมชน ช่วยเพิ่มมูลค่าและการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านค่ะ ต่อมาด้านล่างก็จะเจอกับผักผลไม้ที่สะอาดปลอดสารพิษต่างๆค่ะ มีทางก๋วยสลากที่เป็นประเพณีสำคัญของชุมชนนี้ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพรวมของตำบลบ้านฟ้า และหวังว่าพวกเราจะได้เจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ